สวัสดีครับ FC ของลุงตี๋วิถีชาวไร่ครับ คลิปนี้ก็พบกับลุงตี๋อีกเช่นเคยครับเนี่ย วันนี้เป็นการปลูกอ้อยครับ โดยใช้รถ 95 แรงปลูกอ้อย หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จครับ ก็มีการปลูกอ้อย รับจ้างปลูกอ้อยครับ นี่ยกโป้ให้เลยนี่ คนขับครับ เจ้าของรถ นี่คนยัดครับ
เดี๋ยวยกมือ เดี๋ยวยกมือ
<laughs> ดูคนยัด เอาครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการปลูกครับผม ตรงที่ครับ นี่เริ่มปลูกแล้วครับเนี่ย เป็นหัวคู่ ปลูกทีละสองร่อง ใส่ปุ๋ยพร้อม อะไรพร้อมเรียบร้อยครับ ใส่ปุ๋ยพร้อม เป็นการปลูกอ้อย หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกอ้อยนี่นะครับ ชีวิตวิถีชาวไร่เราก็อย่างตามช่องแล้วครับ ปลูกระยะความห่างความถี่ 120 เซนครับ เป็นร่องคู่ ปลูกไปแล้วครับ ดินทำได้ละเอียดดีครับ แต่ทำได้อย่างเงี้ยอ้อยออกดีแท้ๆ พี่น้องเอ้ย มันทรงมืดๆ แจ้งๆ จักหน่อยหนึ่งแหละ พื้นที่ตรงนี้ 7 ไร่ ปลูกเมื่อวานนี่ก็ปลูกครับ ปลูกได้แล้วครับ วันนี้ก็เลยมาซ้ำอีกหน่อยหนึ่ง คนงานอีกชุดหนึ่งอยู่นู้น นี่พวกแบกอ้อยครับ คันนี้ใช้คนสับเปลี่ยนกันสี่คนครับ มาแล้วครับเนี่ย ดูคนยัด คนยัดอ้อยของเรามืออาชีพอยู่แล้วครับ ช่วงนี้ก็วุ่นๆ ยุ่งๆ ก็การปลูกอ้อย การเทกรุ่น การอะไรนี่ครับ ชาวไร่ชาวสวนเราครับ การปลูกระยะความห่าง 120 อย่างที่ว่าแหละครับ 120 ร่องคู่ ผลเก็บเกี่ยวก็ได้นู่นแหละครับ ร้อยละ 20 ตัน ปลูกกลับไปกลับมาคือหยอดข้าวโพดนี่แหละพี่น้อง เป็นการปลูกอ้อย หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ที่มาปลูกอ้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนโคราชบ้านเอง คนอีสานพื้นบ้าน ไม่มีเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนกินแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็มาทำอย่างนี้แหละครับ คันนี้ 95 แรงครับ ไปปลูก แนวปลูกสั่งมาจากของ KK หรืออะไรนี่แหละ <laughs> อันนี้ซื้อมือสองครับ ซื้อมือสอง 30,000 ครับอันนี้ ปันได้เป่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาปลูกนี่ก็เกือบได้ทุนคืนละ เราปลูกในราคาไร่ละ 850 ครับ รับจ้างปลูกอย่างเดียว 850 บาทครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงตี๋ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามดา กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจดาครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องน้องใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ